สวัสดีค่ะคลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎช่วง 16-31 มกราคม 2569 เรามาดูกันนะคะว่าชาวกรกฎช่วงนี้ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ดาวศุกร์อยู่ภพปัตตนินะคะศุกร์เนี่ยภพปัตตนิเนี่ย เป็นภพพินทุบาทด้วย นะคะศุกร์เป็นเทวีโชคใครที่มีปัญหาความรักอ่ะมันจะต้องมีทางเลือก นะคะอาจจะหมายถึงการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยต่างหากนะคะใครที่มีปัญหาความรักแล้วก็จริงๆแล้วช่วงนี้บางท่านนะคะชาวโสดก็มีโอกาสได้ลุ้นรักเช่นกันรักทางเลือกใหม่ๆมาจากการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในสายงานดาวการงานเป็นมหาอุดเห็นหลายท่านเหลือเกินนะคะที่บอกว่าเอ๊ะงานไม่เห็นดีสักทีนึงบอกว่าดีก็ไม่ดีนะคะคุณถ้าคุณมัวแต่ย้ำคิดย้ำทำกับเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆชีวิตของคุณไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะคะก็มันก็จะเป็นแบบนี้แต่บางท่านต้องรู้สึกว่าตัวเองต้องถึงคราวเวลาเปลี่ยนแปลงทางเลือกใหม่ๆโอกาสอะไรใหม่ๆ นะคะการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆชีวิตของคุณมันต้องย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะ ส่วนใครที่แบบว่ามีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงงานก็จะมีโอกาสได้งาน ใหม่นะคะรวมไปจนถึงบางท่านอาจจะหมายถึงการเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้เหนื่อยกับ คู่เหนื่อยกับบ้านเหนื่อยกับคนในครอบครัวนะคะความรับผิดชอบเยอะนะคะช่วงนี้ด้วยทีนี้เรามาดูกันนะว่ากรกฎค่ะช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆเพราะว่ารู้สึกว่าเห็นคอมเมนต์กรกฎอะรู้แหละว่ากรกฎอะนะคะบางท่านอะบอกเลยค่ะว่าเหนื่อยมา5 ปี นะคะ ตรงนี้ ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวชีวิตของคุณก็ต้องย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วโอกาสอะไรดีๆก็จะเข้ามาการติดต่อเจรจาอะไรต่างๆนานามันก็น่าจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีด้วยทีนี้เรามาดูกันกรกฎจะเป็นยังไงบ้างนักค้านักขายเนี่ยสมมติพวกพ่อค้าแม่ขายอย่างนี้เนี่ยก็โอกาสก็มานะคะพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้การติดต่อการเจรจาข้อตกลงอะไรใดๆมันก็นำพาโอกาสการเงินใครทำงานส่วนตัวอาชีพส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้วาจาเรียกทรัพย์ได้เรียกเงินได้นะคะนักขายชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมงของการทำเงิน ส่วนคนที่ทำงานในองค์กรใครที่ว่างงานก็จะมีการตัดสินใจเหมือนกันคุณอาจจะมีข่าวดีกับคนใกล้ตัวนะคะในเรื่องของงานทางไกลบางท่านต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อโอกาสอะไรใหม่ๆค่ะส่วน คู่รักครอบครัวช่วงนี้จะมีในเรื่องของอะไรเอ่ยนอกเหนือจากแหล่งทำกินก็คืออาจจะมีในเรื่องของ บ้านรถได้เหมือนกันนะคะช่วงนี้ แล้วก็หลายๆท่านจะตัดสินใจการเปลี่ยนงานย้ายงานออกงานนะคะบอกแล้วว่ากรกฎต้องมีการเปลี่ยนแปลงใครที่หน่วงหนักมาใครที่เหนื่อยมาใครที่รู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองต้องการความก้าวหน้าต้องการอนาคตนะคุณก็ต้องมีทางเลือกใหม่มันคือการเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้ไปเขาย่อมส่งผลความก้าวหน้าให้กับคุณได้นะคะส่วนบางท่านเปลี่ยนชีวิตใครที่เคยทำงานเป็นพนักงานกินเงินเดือนบางทีก็อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลง มาทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะมันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณของกรกฎ อยากจะบอกว่า กรกฎเนี่ยบางท่านเนี่ยเจอปัญหามานะคะบางท่าน ได้งานมาก็ไม่ดีนะคะบางท่านก็อาจจะต้องตัดสินใจเปลี่ยนงานปุบปับฉับพลันก็มีนะคะตรงนี้ด้วยนะส่วนสำหรับคู่รักเนี่ยนะคะหลายๆท่านอาจจะมีการจัดการในเรื่องของธุรกรรมเอกสารบ้านหรือบางท่านบางคู่เลยนะคะบางคู่ก็ย้ายบ้านบางท่านก็มีในเรื่องของการทำบ้านปรับปรุงบ้านหรือธุรกิจที่ไปเกี่ยวข้องอสังหาก็ได้งานที่ไปเกี่ยวข้องกับบ้านได้นั่นก็อาจจะอีกหนึ่งทางเลือกของคุณเองนะคะส่วนเด่นเลยตอนนี้คือการออกงาน เด่นเลยก็คือบางท่านมีโอกาสมากๆที่จะตัดสินใจนะคะ บางคู่นะ ถ้าจะบอกว่าคุณคนเดียวก็ไม่น่าจะใช่เพราะคุณอยู่กันร่วมกันเป็นครอบครัวคุณไม่สามารถเปลี่ยนไปไกลได้ตรงไหนแล้วอยู่แล้วแต่บางท่านก็ต้องบอกก่อนว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปไกลเช่นกันนะคะถ้าไม่ได้ทำงานไปเกี่ยวข้องกับผู้คนต่างถิ่นแดนไกลรวมไปจนถึงช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้ เรามองว่า ถ้าไม่ใช่ได้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาส่งเสริมให้คุณได้งานทางเลือกใหม่คุณมีปัญหากับผู้ใหญ่ นะคะ ช่วงนี้ด้วยแล้วก็ช่วงนี้ระวังปัญหาอะไรที่ไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายปุบปับฉับพลันได้เหมือนกัน นะคะกรกฎ เจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กน้อย ปัญหาการประมาทเลินเล่อการขับขี่ยวดยานพาหนะปัญหา หัวเข่าหน้าแข้งอะไรแบบนั้นแม้แต่กระทั่งว่า เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะตรงนี้แม้แต่กระทั่งว่าอุบัติเหตุปุบปับฉับพลันแม้แต่กระทั่งว่าผ่าตัดผ่าเจาะ ด้วยเหมือนกันนะคะคู่รักครอบครัว อาจจะเป็นใครก็ได้ในครอบครัวคุณอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักคู่ไหนก็ตามที่ไม่ชัดเจนต่อกันเลยอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาไม่อาจจะไม่ให้ความชัดเจนกับคุณหรือตัวตนของคุณยังไม่พร้อมชัดเจนก็ต้องมีการตัดสินใจทางเลือกใหม่ ใครที่อึดอัดกับปัญหาความรักใครที่อยู่ในความรักที่ทุกข์นะคะความรักที่เริ่มหมดเยื่อใย มันมีทางเลือก นะมันมีทางเลือกอุปสรรคปัญหามันย่อมเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะในปัญหาของความรักเนี่ยส่วนบางท่านอยู่ดีๆเขาเงียบหายไปเลยก็มี นะคะเงียบหายห่างไกลกันหรืออาจจะต้องมีเหตุต้องไกลกันด้วย หน้าที่ด้วยการงานก็ตามนะคะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งด้วยส่วนในบางเคสซ้ำร้ายกว่านั้นคือการไปรับรู้มามีรักทางเลือกใหม่นะคะกรกฎ ทีนี้เรามาดูกันนะ ว่า ฝั่งเขาคนนั้นของชาวกรกฎค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะเขาคนนั้นของคุณ แฟนคุณจะเป็นยังไงบ้าง ตัวเอง เขากำลังจะไปติดต่อพัวพันกับทางเลือกอื่นนี่ เขาไป มีใครอ่ะมีคนเก่าเขาเหรอ ฮะ เพื่อนเก่าเขาเหรอ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งด้วยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะมองว่าถ้าสมมติความสัมพันธ์คุณอยู่ในทางเลือกเขา เขาไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้หรอกค่ะคุณก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่ทุกๆแบบนี้แหละ นะคะหรือบางท่านอยู่กันนะคะมีแต่ปัญหา นะคะมีปัญหาของบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซงด้วยมีในเรื่องของการทะเลาะด้วยบางคู่ระวังลงไม้ลงมือหึงหวงตบตีนะ บางคู่นะคะระวังด้วย ช่วงนี้ก็อาจจะหมายถึงว่า จะมองแบบนี้ก็แล้วกันไม่ว่าคุณกับเขาจะมีปัญหาทะเลาะกันหรือขั้นลงไม้ลงมืออะไรต่อกันก็ตามนะคะปัญหาความรักตรงนี้เรามองว่าเขาน่าจะมีคนอื่นที่อยู่ในใจของเขานะคะหรืออาจจะเป็นคนเก่าของเขาที่เขากลับไปพัวพันก็ได้ส่วนหนึ่งถ้าไม่ใช่เก่าก็คือทางเลือกใหม่ไปเลยนะคะทางเลือกใหม่หรือเขาต้องการปลดปล่อยเขาต้องการเป็นตัวของตัวเองเขาต้องการอิสระไหมเพราะเขารู้สึกถึงความอึดอัดไหมใครที่คบกันน่ะอันนั้นก็ส่วนหนึ่งด้วยนะคะก็อาจจะต้องการอยากจะเป็นตัวของตัวเองเพราะบางท่านน่ะทนอยู่อยู่ทนเบื่อเบื่อในนายเซ็งๆอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องการเป็นตัวของตัวเองก็คือเขาต้องการอิสระนะคะ มาดูนะคะแนวโน้มเป็นยังไงบ้าง กรกฎ15วันนี้ค่ะศุกร์อะ เทวีโชคก็จริงนะ หรืออาจจะเป็นกรกฎเองหรือเปล่าที่คุณรู้สึกเบื่อหน่ายจืดจางอะแล้วคุณต้องการทางเลือกใหม่ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ได้ส่วนหนึ่งสลับกันได้ค่ะแต่ศุกร์ภพนี้เป็นภพพินทุบาท แล้วศุกร์ไปอยู่บ้านเสาอะ แล้วเสาไปตกตำแหน่งอะไรมรณะอย่างเงี้ย อาจจะหมายถึงคุณเองก็ได้ที่คุณตัดสินใจทางเลือก หรืออาจจะเป็นฝ่ายคุณเองก็ได้ที่คุณรู้สึกคุณไม่มีความสุขเลยคุณรู้สึกถึงการเสียดายเสียเวลามาสักพักแล้วหรือใช้ระยะเวลากับความรักที่มันไม่เป็นสุขมาสักพักแล้วก็อาจจะได้ตัดสินใจสิ้นสุด นะคะตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งไม่เช่นนั้นก็คือเขาต้องการสิ้นสุด ได้ด้วยเพราะตรงนี้มันมีทางเลือกเข้ามาแล้วทางเลือกก็คือความรักครั้งใหม่ความเลือกก็ทางเลือกกับความรักอีกหนึ่งคนนี่แหละนะคะเขาเรียกว่ารักทางเลือกนะคะแต่บางคู่เบื่อๆในๆต่อกันนะเนี่ยแล้วก็บางคู่ไฟต่อกันแล้วก็บางคู่อยู่กันมีในเรื่องของคนอื่นเข้ามาแทรกแซงเข้ามาพัวพันเครือญาติญาติพี่น้องต่างๆไม่ญาติเราญาติเขาเข้ามาพัวพันหมดนะคะตรงนี้นั่นคือบางคู่ที่มีปัญหา ด้วยแต่สิ่งสำคัญรู้สึกว่า กรกฎเขาไปคุยกับคนเก่านี่ แม้แต่กระทั่งคนเก่าตรงนั้นอาจจะไม่ใช่แฟนเก่าแต่อาจจะเป็นเพื่อนเก่ากิ๊กเก่าหรือแฟนเก่าแก่เก่ากว่าเก่าจากไหนก็ไม่รู้ก็ได้หรือถ้าไม่ใช่ นะคะความรักตรงนี้มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการอิสระอยู่แล้วหรือไม่ต้องการ การผูกมัดหรือไม่ต้องการความชัดเจนหรือยังไม่มีความพร้อมในการชัดเจนได้หมดทั้งนั้นนะคะนี่คือแนวโน้มความรักของคุณหรือคุณอาจจะคาดหวังก็ได้คุณอาจจะจังหวะรอเวลาคาดหวังรู้ทั้งรู้ว่าช่วงนี้เขาไม่ยอมติดต่อแต่คุณก็อาจจะคาดหวังเขาติดต่อกลับมานะคะแต่การคาดหวังของ ของคุณ ที่คุณจะรอเขาติดต่อกลับมาพอนานวันนานวันคุณเริ่มรู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นสัญญาณเริ่มต้นคือจุดเปลี่ยนแปลงนะคะ มาดูค่ะบทสรุป กรกฎ บทสรุปความรักครั้งนี้ถ้าคู่ไหนรักไร้สุข รักไม่มีความหวังรักที่เพียรพยายามอดทนอดกลั้นเพื่อความสุขสุดท้ายมองไม่เห็นเลยความสุขก็คือการเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตวันข้างหน้าไม่คุณก็เขานะคะบางท่านสิ้นสุดกันบางท่านจบกันบางท่านเลิกกันปุบปับฉับพลันด้วยนะคะตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ในบางคู่เท่านั้นเองที่แบบว่า รู้ว่ามีปัญหา นะคะแต่ก็ยังคาดหวัง ยังแอบหวังนะยังแอบหวังยังคาดหวัง รวมไปจนถึงบางทีคุณก็รู้สึกได้ว่าการติดต่อมันไร้ช่องทางการติดต่อเลยบางทีเขาไม่ติดต่อคุณหรือคุณไม่ติดต่อเขาก็ตามก็ยังมีอีกฝ่ายหนึ่งที่คาดหวัง นะคะตรงนี้ด้วยแต่ทั้งนี้ต้องบอกกันนะคะ รักตรงนี้มันเป็นรักทางเลือก เพื่ออนาคต นะเพื่อความก้าวหน้า มาดูทางออกไหมว่ามีไหม ดาวศุกร์คือดาวตัวแทนความรักอยู่บ้านเสาอะศุกร์กับเสาเป็นคู่เสี้ยนศัตรูอยู่แล้วอะ คู่ขมขื่นด้วย เดี๋ยวจะมองว่า ทำไมทายไม่ดี อ่ะ ใครที่มีปัญหาระวังเปลี่ยนยังไงก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวศุกร์ไปเข้าสู่ภพมรณะอีก คุณก็จะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันคืออะไร นะคะทางออกใครที่อยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาหรืออยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ บางทีก็ต้อง ยึดหลักเขาเรียกว่า ตามเขาเรียกว่ายึดหลักตามครรลองคองธรรมอ่ะทุกอย่างอ่ะมันต้องแบกรับภาระหน้าที่อยู่แล้วนะคะทุกอย่างมันก็ต้องอารมณ์อร่วยกันบ้างถึงแม้ว่าบางทีช่วงหนึ่งเราเหนื่อยช่วงหนึ่งเขาเหนื่อย มันก็ต้องพยายามค่ะถ้าใครอยู่กันในครอบครัวเดียวกันนะคะแต่ถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่เอาแน่เอานอนไม่ได้เลย ความสัมพันธ์ที่มันมองไม่เห็นความชัดเจนอยู่แล้วความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับว่า มันสามารถ ไปเมื่อไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยคุณก็ต้องกลับมาคิดละ นะว่าชีวิตของคุณน่ะอยู่ได้กับความรักแบบนี้หรือเปล่า นะคะคนเรานะคะมันสามารถมีทางเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวเองด้วย นะคะบางท่านเนี่ยก็ต้องกลับมายอมรับฟังเหตุผลความเป็นจริงว่าความรักตรงนี้มันเป็นความรักที่มันมั่นคงหรือเปล่าเท่านั้นเอง นะคะโอเคนะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณคิดได้แล้วคุณรู้สึกคุณ ออกจากวังวนตรงนี้ได้แล้ว วันข้างหน้าไม่แน่หรอกค่ะคุณอาจจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งก็ได้เพียงแต่ณวันนี้มันอยู่ในห่วงคนที่กำลังทุกข์เท่านั้น นะคะแล้วก็บางท่านทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะความไว้เนื้อเชื่อใจทุกข์เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นคนแบบนี้ เราไม่รู้เลยว่าการที่เราไว้เนื้อเชื่อใจเขา การที่ฝากอนาคตไว้กับเขาและสิ่งที่ได้รับกลับคืนมา มันคือความเจ็บช้ำน้ำใจเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะอย่าวังวนอยู่กับความทุกข์ถ้าคุณวังวนอยู่กับความทุกข์คุณก็ยังเป็นคุณก็ยังต้องทุกข์นะคะโอเค แต่ถ้าแบบว่า คู่ไหนที่ใช้ชีวิตร่วมกันน่ะ ให้นึกถึงวันเวลาที่เคยปลูกต้นรักกันมาน่ะประคับประคองกันมาช่วงผ่านร้อนผ่านมรสุมผ่านหนาวกันมานะคะต้องให้นึกถึงวันนั้นให้ได้ มาดูชาวโสดค่ะกรกฎโสด สนิท โสดมีรักไหมมี แต่ มีค่ะมีรัก แต่ถ้าถามว่าใช่จังหวะไหม อย่าพึ่งเลย เอาพูดตรงๆนะบางท่านก็มีในเรื่องคนมีในเรื่องคนมีตำหนิเข้ามาเหมือนกันนะ หรืออาจจะเป็นรักที่มาในรูปแบบของผลประโยชน์ร่วมกัน อาจจะหมายถึงอะไร คู่ค้าคู่ธุรกิจส่งเสริมได้เหมือนกันนะคะตรงนี้รวมไปจนถึงบางท่านก็อาจจะมีโอกาสในการพบรักแต่การพบรักตรงนี้มันอาจจะเป็นการพบรักในรูปแบบของ มันอาจจะยังไม่ชัดเจนสักทีเดียวก็ได้นะคะรวมไปถึงบางท่านได้พบคนไกลนะรักออนไลน์ได้นะคะเพราะบางท่านก็ไม่ได้อยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยก็เจอรักออนไลน์หรือการทำงานไปเกี่ยวข้องกับผู้คนต่างชาติอย่างเงี้ยก็มีโอกาสรวมไปถึงการพบรักคนที่เขามีขั้นมีตำแหน่งก็มีสิทธิ์มีโอกาสด้วยคนทำงานสายไหนพวกราชการอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่มันก็ยังไม่ชัดเจนสักทีเดียวอารมณ์ประมาณนั้น นะหรือคุณเองคุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าคุณต้องการชัดเจนกับใครสักคนหนึ่งคนคนนั้นเขาต้องมีความมั่นคง คนคนนั้นเขาต้องให้ความเชื่อถือกับคุณได้อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง นะคะเพราะว่าบางท่านก็เจอผิดหวังความรักมา บางท่านก็รู้สึกว่าช่วงนี้อารมณ์ไปคิดมากคิดเยอะอ่อนไหว ไปนึกถึงคนเก่าด้วย นะคะบางท่านก็ไปนึกถึงค่ะหรือถ้าไม่เช่นนั้นคุณมีเพื่อนเก่า เพื่อนสมัยเก่าๆเพื่อนสมัยเด็กๆอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าเข้ามาน่ะ แต่บางท่านก็ได้เพื่อนเก่านะหรือกิ๊กเก่ากว่าเก่าแก่กว่าอะไรอย่างนั้นน่ะแฟนเก่ากว่าเก่ากว่าคนที่ ล่าสุดอะไรแบบนี้นะคะกรกฎโอเคนะคะบางท่านก็รู้สึกว่าตัวเองก็อยู่ได้ถึงแม้ว่าตัวเองอาจจะเหงาบ้างถึงแม้ว่าตัวเองก็ยังอยากจะไขว่คว้าในเรื่องของความรักอยากจะได้ใครสักคนหนึ่งที่เป็นคู่ คู่แท้คู่ตัวจริงเสียงจริงนะคะแต่บางทีอ่ะคุณก็รู้สึกถึงการอยู่ได้ นะคะ ส่วนบางท่านจะได้คนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามาในชีวิตค่ะกรกฎ ก็น่าจะมีโอกาสที่ดีนะคะหรือแม้แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีตำหนิก็ได้ นะคะตรงนี้แต่ก็น่าจะเป็นคนที่มีโปรไฟล์ตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่ทั้งนี้ก็อาจจะเป็นฝ่ายชาวกรกฎเองที่คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่เชื่อมั่นคุณยังไม่มั่นใจหรือคุณอาจจะรู้สึกเอ๊ะเขามีความลับอะไรกับเราหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยเขามีปกปิดปิดบังซ่อนเร้นไหมแบบนั้นก็ได้นะคะแต่ความรักมันคือสิ่งสวยงามอยู่แล้วถ้าคุณได้เริ่มต้นมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพียงแต่แค่ว่าคุณก็ยังไม่ได้ว่า คิด เรียกว่า คิดโฟกัสในเรื่องของความรักสักทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนบางท่าน โสดแล้วรวย โสดแล้วมีเงิน บางท่านก็ต้องการโสด นะบางท่านก็ต้องการโสดต้องการแค่คนอุปถัมภ์เท่านั้นเองนะคะบางท่านก็ต้องการแบบนี้หรือบางท่านอยู่ในสถานะที่อยากเนี่ยยังอยากจะเลือกหรือมีคนเข้ามาให้เลือก ก็ได้เช่นกันนะคะนอกนั้นคือเลือกคุยไปเรื่อยๆ บอกเลยค่ะบางทีคุณเลือกคุยไปเรื่อยๆแหละ เพราะว่าใจของคุณอ่ะยังไปนึกถึงอดีตอยู่ หรือคุณเลือกคุยไปเรื่อยๆเพื่อกลบเกลื่อนความทรงจำในอดีตก็ได้นะคะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งด้วยนะ คะ หรือคุณอาจจะเลือกจนกว่าคุณจะอยากจะพบใครสักคนที่คุณรู้สึกคุณเป็นคนคนนั้นเป็นคนที่ตามหาเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่นั่นแหละคือรักจริงรักแท้ตัวจริงเสียงจริงรักสเปคอะไรแบบนี้ได้หมดตรงนั้นเลยค่ะนะคะและที่สำคัญบางท่านก็กลับมารักตัวเอง บางท่านก็มีโชคนะ มีโอกาสดีๆนะการเริ่มต้นสานสัมพันธ์ครั้งใหม่นะ ตรงเนี้ยอาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะคะ แต่บางท่านก็ตอนนี้ผิดหวังกลับมารักตัวเองเพราะรู้แล้วว่าคนของเราไปเริ่มต้นใหม่แล้วเช่นกัน มาดูบทสรุปค่ะกรกฎ เรื่องการงานไปติดตามในคลิป12ราศีทั่วไปได้คลิปกรกฎดวงทั่วไปอย่างเงี้ย แต่กรกฎรู้สึกว่าเห็นคอมเมนต์เยอะมาก นะคอมเมนต์ว่าเอ้ยทำไมมองว่าดีดีดี แต่ไม่เห็นดีสักทีหนึ่งคุณเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าคุณย้อนถามตัวเองว่าคุณเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า ดวงเขาบีบให้คุณต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง นะคะ7 ปีที่แล้วคุณเปลี่ยนมาแล้ว และคุณเปลี่ยนมาแล้วถ้าคุณยังทำอะไรแบบเดิมๆอีก ดวงก็ต้องบีบให้คุณเปลี่ยนอีก แล้วบางท่านก็ไม่ดีมาด้วย5 ปี โอเคนะคะกรกฎ ความรักค่ะทางเลือกโอกาสมานะคะเพียงแต่ว่าคุณจะรู้สึกว่า คนที่ฉันต้องการตามหารักแบบบริสุทธิ์รักแบบโอ้โห เป็นเนื้อคู่จริงๆเลยอ่ะทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญบางท่านก็จะรู้สึกแบบนี้บางท่านช่วงนี้เดี๋ยวบอกเลยคุณจะมีความรู้สึกถึงอารมณ์ของคนอ่อนไหวด้วย เดี๋ยวโดยเฉพาะ อยากจะบอกว่า ช่วงไหน ช่วง18 19 20นั่นแหละนะคะช่วงนั้นแหละคุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงรู้สึกถึงการอารมณ์อ่อนไหวด้วยซ้ำไป นะคะกรกฎโอเค ส่วน หลายท่านก็จะกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้เช่นกัน อันนั้นคือในเรื่องของการงานนะ ถ้าคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆมันก็น่าจะเป็นเวลาของคุณแล้ว นะคะตรงนี้โอเคค่ะชาวโสดนะคะสุดท้ายที่สุดแล้วความรักของคุณบางท่านได้พบรักคนไกล บางท่านอาจจะต้องอยากจะตามหา บางท่านสเปคสูงและบางท่านก็อาจจะหมายถึงการกลับมารักตัวเอง การกลับมาทบทวนกับตัวเองการกลับมาทบทวนกับตัวเองว่าวันข้างหน้าหรือณวันนี้ชีวิตของเรามันจะกำลังเกิดโอกาสอะไรใหม่ๆเราทำไมเราไม่ลองเปิดโอกาสกับตัวเองในการกระทำตรงนั้นด้วยก็คือเรื่องของงานน่ะแหละ นะคะแล้วก็บางทีก็ระวังด้วยคนมีเจ้าของเข้ามานะคะกรกฎ แต่ถ้าใครที่มาในรูปแบบแบบว่าคู่หุ้นส่วนคู่สนับสนุนคู่ส่งเสริมโอกาสดีๆของคุณจะเข้ามาค่ะ แล้วก็รวมไปจนถึงช่วงนี้นะคะคุณก็มีโชคด้วยบางท่านก็มีโชคกับการค้าการติดต่อการเจรจาก็ได้ นะคะหรืออาจจะหมายถึงการมีในเรื่องของความรักแต่มาในรูปแบบของการยังไม่ชัดเจน ได้ด้วยนะคะแต่อย่าไปข้องเกี่ยวคนมีเจ้าของ จะเป็นปัญหาความทุกข์ในใจคุณทันทีนะ คนข้องเกี่ยวเป็นคนที่เขามีเจ้าของมันก็คือความรักที่เป็นทุกข์แหละ มันก็เป็นความรักที่มันต้องอยู่ในสถานะที่แบบว่า มันไม่ชัดเจนอะนะคะตรงนั้นโอเคนี่คือของกรกฎ15วันนี้นะคะชาวโสดเปิดไพ่ออกมาเนี่ยไม่ได้มองว่าคุณมีความสุขความรักนะ แต่เพียงแต่ว่าคุณต้องการความรัก ความรักในรูปแบบที่ คุณค้นพบความรักในรูปแบบ คู่แท้อะไรอย่างเงี้ยคุณต้องการความรักแบบนั้น นะคะก็น่าจะประมาณนี้แล้วก็บางท่านช่วงนี้ <coughs> เดี๋ยวจะมีอารมณ์อ่อนไหวด้วย หรือบางท่านไม่แน่ เดี๋ยวอาจจะมีคนเก่ากลับมาหาคุณก็ได้ ติดต่อกลับมาหาเฉยๆ นะติดต่อกลับมาหา ก็น่าจะประมาณนี้นะคะกรกฎก็ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังใครที่คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองก็มีการเปลี่ยนแปลงส่วนใครไม่ได้เปลี่ยนใครที่เปลี่ยนมาแล้วใครที่ทำงานช่วงนี้อาจจะงานเยอะหน่อยทั้งงานราษฎร์งานหลวงงานความรับผิดชอบของคนใกล้ตัวต่างๆนานา นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขความสำเร็จความก้าวหน้าความเจริญความรุ่งเรืองค่ะแล้วก็ อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆเดือนหน้านะคะเดือนหน้ามันก็เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของคุณด้วยเพราะว่าดาวเสาร์เขาจะย้ายแล้วนะคะใครที่บอกว่า5 ปีนี้ไม่เห็นดีเลย นะคะคุณก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแล้วนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆนะคะสวัสดีค่ะ